ในข้อนี้นะครับเราจะมาทำ exercise เก้า การสร้างปุ่มสวิตช์แบบกดล็อกหรือ toggle switch toggle switch ก็คือสวิตช์ที่กดครั้งหนึ่งติด กดอีกครั้งหนึ่งถึงจะดับ ถ้านักศึกษาคนไหนที่เรียนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็คงพอจะทราบนะครับ สวิตช์ก็คือกดแล้วมันค้างต้องกดอีกครั้งหนึ่งมันถึงจะดีดออกนะครับ กดครั้งหนึ่งแล้วไฟติด ตัวสวิตช์เดิมนั้นกดอีกครั้งหนึ่งไฟจะดับ สวิตช์ลักษณะนี้เราจะเรียกว่า toggle switch แล้วเรามาดูนะครับว่าในการเขียนโปรแกรมด้วย Visual Basic เนี่ย เราจะสร้าง toggle switch ขึ้นมาอย่างไรนะครับ Standard E เช่นเดิมนะครับ จากนั้นที่ฟอร์มหนึ่งเราก็เปลี่ยนแคปชั่นเป็น exercise เก้า exercise เก้า ใช้ control สองตัวครับ คือปุ่ม Command Button หนึ่งปุ่ม แล้วก็แล้วก็ Shape อีกหนึ่งตัว Command Button นี้เราก็เปลี่ยนเป็นแคปชั่นชื่อว่า power พร้อมเปลี่ยน property ของฟอนต์เป็น สิบสี่ เช่นเดิมครับ ส่วน shape ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น circle fill style เปลี่ยนเป็น solid นะครับ อันนี้ shape หนึ่ง อันนี้ command button หนึ่งนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเรามา coding หรือเขียนโปรแกรมให้กับเหตุการณ์ว่าจะทำอย่างไรให้โปรแกรมเราเนี่ยนะเป็น toggle switch ขึ้นมาได้ คลิกที่ปุ่มโค้ดนะครับ ที่ General ให้เราจองตัวแปรพิมพ์คำว่า dimension status as boolean นะครับ กดตัว B หนึ่งครั้งแล้วกดแท็บ Enter ลงนะครับ ต่อมาเราไปโค้ดไว้ในเหตุการณ์ฟอร์มนะครับ โปรแกรมก็จะ gen ให้ว่าเป็น Firebase Sub form load นะครับถ้า form load มาก็กำหนดให้ status เท่ากับ true นะครับ กดตัว T หนึ่งครั้งแล้วกดแท็บต่อมาที่ปุ่ม command หนึ่งนะครับ command หนึ่งคลิก ที่ปุ่ม command หนึ่งคลิกนะครับ เราก็กดแท็บไปหนึ่งครั้ง แล้วพิมพ์โค้ดว่า if status เท่ากับ true นะครับ กดกดตัว T แล้วกดปุ่มแท็บ then นะครับ then กด enter แล้วกดแท็บเข้าไปหนึ่งครั้ง ถ้าเกิดว่า status โค้ดนี้ครับความหมาย status เป็นจริงคือ true ดังนั้นให้กระทำดังต่อไปนี้ shape หนึ่ง dot fill color เท่าเท่ากับ n h f f นะครับ แล้วก็ status เปลี่ยน status status เท่ากับ false สังเกตนะครับว่าเวลาเราเรียกถ้าตัว control นั้นมีอยู่ในโปรเจกต์หรือว่าตัวแปรมีในโปรเจกต์มันจะขึ้นตัวช่วยขึ้นมานะครับ else แล้วถ้าเกิดว่า status ไม่เป็นจริงล่ะ ไม่ใช่เป็น true ให้ทำอะไร เขาบอกว่าให้ shape หนึ่ง dot fill color เท่ากับ n h ศูนย์ status เท่ากับ true กด backspace ออกแล้วพิมพ์คำว่า end if ลองดูนะครับว่าได้ผลไหม คลิกครั้งหนึ่งติด คลิกอีกครั้งหนึ่งดับ สังเกตนะครับ โอเคครับ ก็เซฟโปรเจกต์เหมือนเดิมครับก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราเซฟงานตอนนี้เป็น exercise ที่ เก้า แล้วนะครับ ก็เป็น exercise เก้า ตอนนี้มันจะใส่นามสกุลฟอร์มให้เราเอง ส่วนโปรเจกต์ตรงนี้เขาจะเลือกชนิดเป็นแล้วบอกอยู่แล้วว่าเป็น วี บี พี เพราะงั้นเราก็เปลี่ยนในชื่อ exercise เป็น exercise เก้า <coughs> เสร็จไปนะครับ